อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ โดยผมอุ้มรามอินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหานะครับของเอ่อสมเด็จวัดระฆังนะครับอืมหลังภาษาจีนนะครับอ่าของผมอันนี้ก็มาพิเศษเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับอืมอ่าก็คือถ้าแบบว่าบางคนไม่รู้ว่าเกศทะลุซุ้มหาว่าไปติพระเขาจริงๆมันเป็นชื่อพิมพ์นะครับเนี่ยเกศทะลุซุ้มนะเออองค์นี้ก็บอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เปิดขายเพราะว่าผมเนี่ยก็คือกำลังตกลงขายให้กับเซียนพระชื่อดังท่านหนึ่งของเมืองไทยนะครับก็พี่บอยท่าประจันทร์นะเอ่ยชื่อไปเลยแล้วกันนะคิดว่าแกน่าจะเอานะครับองค์นี้องค์นี้ก็จะเป็นพิเศษนะครับก็คือตัวอักษรนี้ก็แปลว่านี่นะครับยงนะครับรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับซึ่งมีตัวเดียวนะครับอืมอักษรจีนตัวเดียวนะครับของพิมพ์ภาษาจีนนะครับอ่ามาดูว่ามีเม็ดเล็กๆหรือเปล่านะฮะนี่นะฮะนึกนุ่มในเลยนะครับเนี่ยเนื้อนุ่มแบบนี้นะครับองค์เนี้ยคือผมก็ได้มาจากร้านแม่ดาวนะครับที่ผมไปฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนนะครับร้านนี้ก็พิมพ์นี้ก็สมเด็จโตก็ได้พิมพ์แจกให้พวกพ่อค้านะครับที่เดินทางจะได้กิจการรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับตามคำมงคลนะครับยงยงนะครับยงนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะ สอนอ่า บอกเลยนะครับว่าเนี่ยถ้าเจอตัวอักษรแปลว่าอะไรนะครับ ก็ เจอตัวอักษรภาษาจีนอื่นๆนะครับใน สมเด็จนะครับก็จะมี นี่นะครับถ้าถ้านี้ก็จะเป็น มั่งมีสีสุขนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะ ฟู่อ่า ฮวีชูเคอร์ นะฮะแล้วก็ฮีรี่ นะตัวนี้ก็โชคดีมีชัยแล้วมีเฉิงไฉนะฮะ ค้าขายกำไรงามแล้วหยงนี่ของผมเลยรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ แล้วก็หวางจิ้นนะครับ ว่านเหลียงทองคำหมื่นช่าง อืมแล้วก็ ฟอร์ว่าเจียวเซิงพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเออเหมือนกับ <coughs> เป็น คำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณว่าเนี่ย อาศัยบารมีของพุทธศาสนาเลยนะครับเนี่ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มี เจิ้งหวางพระมหากษัตริย์นะครับจักรพรรดิแห่งราชวงศ์จักรีแซ่เจิ้งนะครับ อ่า แล้วก็จีจี้โชคดีนะครับ อืม แล้วก็จะมีพวกตระกูลแซ่นะครับถ้าตระกูลแซ่เนี่ย จะขึ้นต้นแบบนี้นะครับ แซ่ต่างๆนะ ลักษณะอักขระก็มีทั้งกลับด้านและไม่กลับด้านนะปกตินะครับ ก็ค่อนข้าง จะดูยากนะครับ ภาษาจีนนะ อ่าเป็น ถ้าเป็นแส้นะครับก็จะขึ้นต้นแบบนี้นะครับ อ่าสักครู่นะครับอ่าแล้วก็จากข้อมูลนะครับเนี่ย พบว่าเนี่ย พวกชาวจีนชาวฮ่องกงชาวไต้หวันเนี่ยนะครับก็หา สมเด็จวัดระฆังภาษาจีนนะครับไว้ครอบครองนะครับอืมพวกคำมงคลอะไรอย่างนี้นะฮะ อาจจะได้ผลหรืออะไรอย่างนี้นะครับอืม เนี่ยฮะคือถ้าเกิดเป็นแส้นะครับก็จะขึ้นต้นด้วยแบบนี้นะครับเนี่ยนะ เราก็รู้เลยอ๋อเป็นเป็นแส้ต่างๆนะครับก็จะมาดู เนี่ยตั้งแต่ เจิ้นหวงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแซ่เจิ้นฟู่แซ่จิ๋วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แซ่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ เป็นเป็นแซ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่าคนจีนเนี่ย ตระกูลต่างๆเนี่ยชอบเลยครับ มาให้ทำเพราะว่า ตาม ตำราเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย พิมพ์เนี้ยนะครับภาษาจีนเนี่ย น่าจะเป็นพวกตามแซ่นะครับคือเขาตามที่บ้านเลยนะครับแต่เอามวลสารเนี่ยแบบของพระสมเด็จคือตาม เอาบงเอาบล็อกทำบล็อกอะไรอย่างนี้เลยนะครับอืม แล้วก็ค่อยไปเอาไปให้ สมเด็จโตนะครับอืม ปลุกเสกนะครับพวกน่าจะเป็นพวกแซ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำตามบ้านนะครับ แล้วก็จะเนี่ยก็มีที่สมเด็จโตทำเป็นขวดโตแล้วก็เป็นคำมงคลต่างๆนะครับอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็สมเด็จโตก็ทำนะครับ เพราะเนี่ยเป็นบล็อกเกตทะลุซุ้มเป็นบล็อกเป็นบล็อกของวัดระฆังเลยนะครับคือ ให้ดู ว่ารู้สึกว่าของผมจะมีตัวหนึ่งนะครับจะเป็นขวดโตเดี๋ยวเอามาประกอบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เปิดขายนะครับตัวนี้เปิดขายอยู่ ลูกหลานเยาวราชนะครับ หลักร้อยล้านนะครับคือ พระ เนี่ยนะครับ ยุคต้นเนี่ยหลักร้อยล้านนะครับสภาพนี้สภาพดีๆนะครับหลักร้อยล้านนะครับร้อยล้านนี่ถือว่าถูกนะครับคือเอาไปทำต่อได้ อีกยี่สิบสามสิบถึงถึง ถึงสองร้อยล้านได้นะครับ ขึ้นอยู่ความนิยมชมชอบของของคนที่จะซื้อนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เท่าที่ผมดูก็ จะเป็นพิมพ์เจดีนะฮะดู ใช่เจดีหรือเปล่า หรือว่าพิมพ์ใหญ่นะเดี๋ยวดูดีๆอ๋อเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะคือผมเห็นมือมาอยู่ตรงนี้แต่จริงๆอ่ะมุมมันนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ครับเพราะว่ามีรูอยู่ใต้รักแร้นะก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้ก็พิมพ์เดียวกันนะ อันนี้ขวดโตเนี่ยคือทำทำที่ ทำที่วัดนะฮะคือใช้พิมพ์พิมพ์นี้เลยนะฮะเนี่ยยืนยันว่า เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกัน พิมพ์จากวัดระฆังนะครับไม่ได้ เอาไปที่บ้านไม่ได้ทำ คำมงคลนะครับเนี่ยคำเนี้ยไม่ได้ทำที่บ้านนะฮะก็ตรงตำราตัวนี้จะจะเป็นกลับหัวหน่อยนะครับแต่ว่า แต่ว่าเมื่อเรากลับองค์พระจะพอดีนะครับ เหมือนกับว่าเนี่ยไหลไปอย่างนี้เลยนะครับ ปุ๊บอย่างนี้เลยนะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่กลับหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงเนี้ย ชาวจีน ชาวฮ่องกง ชาวไต้หวันเนี่ยนะครับ หากันเลยนะครับเนี่ย หากันให้ควักเลยนะครับ อืม เนี่ย แต่ผมไม่ได้ขาย ไม่ได้เปิดขายนะครับ ก็คือตกลงกับพี่บอยท่าพระจันทร์นะ ผมคิดว่าแก จะชอบนะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวจะให้จากก่อนจากลากันก็ให้ส่องดูเนื้อหา กันอีกทีแล้วกันเนาะ น้ำมันตักอิ๋วแบบว่าสีเนี้ยแบบ ใสๆเลยนะครับเนี่ย ใสๆเลยแบบ เป็นไงฮะ ติดตาตึงใจเลยใสๆเลย นี่คือ เนื้อของแบบ ยุคต้นเลยดีกว่านะครับเนี่ย ก็คือแต่บันทึกอ่ะก็บันทึก อยู่ช่วงหนึ่งอ่ะช่วงเอ่อช่วงเกือบช่วงยุคกลางนะครับ แต่เนี้ยเนื้อยุคต้นเลยนะครับก็มีการทำมาก่อนหน้านั้นนี่นะครับ เหมือนกับว่าเนี่ย ช่วง ก่อนที่จะมีการบันทึกเนี่ยนะครับ คนจีนเนี่ยก็เริ่มที่แบบโอ้โห สมเด็จโตคงจะหล่อด้วยนะครับ คือหน้าตาดีเลยนะครับหล่อเลยนะครับเป็นพระแบบ แล้วเป็นสมเด็จนะครับคือเหมือนกับ เชื้อพระวงศ์เป็นเจ้าชายเป็นอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นชื่อว่าสมเด็จเลยนะครับอืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าก็ติดตามรับชมนะครับว่าเนี่ยอืม รายการเซียนพระของเราจะนำเสนอพระอะไรมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ